สำหรับหัวหน้าคณะนะครับครูใดนะครับถ้ามีทุนการศึกษาแจ้งมาได้เลยนะ มาดูนะครับคู่นี้มุมแดงนี่วาซาบิแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ จากทีมงานของบุญตึกจากทีมงาน แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับจากอุดรธานีของเรา พบกับมังกรขาวชัยวัฒน์ฟาร์มนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับของมวยคู่ที่สองของเรามุมแดงวาซาบิแก่นนรสิงห์มวยไทยมุมน้ำเงินเพชร ชาดีปอประเพชรยิมวันนี้โอ้เจ้าบ้านอย่างเพชรชาดี โอ้ยวาซาบิ ทับล่างมาสองสามจังหวะดูจังหวะจับใจโอ้คู่นี้ ถึงเลือดนะครับแฟนหมัดมวยดูจังหวะเล่นไหนจังหวะนี้ก็มาการฉัตรชัยศรีสุรกุลเนี่ย โอ้ยปักศอกกันเลยโอ้ เตะขานี่ชวนทะเลาะเลยโอ้ยซ้ายจังหวะนี้ ตัดกลับมาจังหวะนี้ วาซาบิยังคงเปิดเกมเดินเข้ามาโอ้ยปักศอกเลยนะครับศอกขวาของวาซาบิ วันนี้นี่เราได้รับเกียรติจากผู้บรรยายอีกหนึ่งท่านนะครับโค้ชนัทนะครับมีโอกาสที่จะร่วมบรรยายกับผมเสือสองดาวโอ้จังหวะของเพชรชาดีโอ้ยคู่นี้ดูการออกอาวุธนี่ไม่อายมวยใหญ่เลยนะครับศอกนี่แลกกันเลย ดูจังหวะของเพชรชาดีวาซาบิไม่สนเปิดเกมเดินในเหลี่ยมนี้ ดูจังหวะคล้องและตีพยายามแลกเข้าวงในขึ้นมาสามเข่าแล้วแต่เพชรชาดีไม่สน ปากศอกแรกโอ้ยวันนี้โกรธใครมาไม่รู้ไปโกรธใครมาแล้วคู่นี้ดูแข้งขวาของวาซาบิ แต่เพชรชาดีว่าไงโอ้ยจังหวะนี้วาซาบิเร่งแล้วนะครับแฟนหมัดมวยแต่หัวจิตหัวใจของไอ้หนูตัวน้อยๆของเราก็ต้องบอกว่าสอบผ่านด้วยกันทั้งสองฝั่งแล้วครับ วาซาบิเจอเพชรชาดีวางแข้งซ้ายเพชรชาดีเบิ้ลซ้ายมาแต่วาซาบิไม่สนโอ้จังหวะของแข้งขวาของวาซาบิ ดูกระแทกซ้ายต่างคนต่างแลกเกมดูจังหวะรัดแล้วเพชรชาดีตีซ้ายมาทีหนึ่ง หมดยกที่หนึ่ง
แค่ยกแรกนะครับเนี่ยโอ้โห ใส่กัน สนุกดุเดือดเลย
ครับ ก็ต้องบอกว่าถือได้ว่าเป็นค่ายมาตรฐานทั้ง สองค่ายนะครับจากอุดรธานีนะครับให้โอกาสกับเยาวชนลูกหลานเรียกได้ว่า นายขนมต้มนี่ภูมิใจแล้วนะครับเอาสู้กันต่อไปยกนี้ยกที่สองโอ้ยดูจังหวะขึ้นของวาซาบิเพชรชาดีไม่สนปักศอกแรกเลย เห็นนักมวยออกอาวุธเนี่ยดีใจเหลือเกินนะครับดีใจแทนหัวหน้าคณะทั้งสองฝั่งเอามาดูเกมบนเวทีจังหวะนี้สายวืดอู้ตักหักเจอขวาโต้ของวาซาบิ ดันมาแล้วโอ้ยปักศอกซ้าย เพชรชาดีก็พยายามตี ยังไม่ชัดเจนกรรมการฉัตรชัยศรีสุรกุลแยก ดันนักมวยมากลางเวทีกลับไปสองยกเพชรชาดีพยายามตีนำเข้าไป เดินยัดคาโอ้ ขวาพับล่างของวาซาบิ ดันหน้าแล้วจะตีลูกนี้ ยังตีไม่ได้ วาซาบิยังคงเปิดเกมเดินเพชรชาดีเดินเข้ามาแล้วรัดดูจังหวะนี้ตีได้ไหม ดูจังหวะนี้ โอ้ยสายของเพชรชาดีแต่ความขยันของวาซาบิออกแข้งซ้ายขวาเป็นใบเบิกทางมาดูจังหวะแข้งขวาจับแล้วจะเทจังหวะนี้ยังเทไม่ลงเหมือนกัน ยังคงเปิดเกมเดินเข้ามาอยู่นะครับวาซาบิเพชรชาดีโยกโยกแล้วเจอขวาพับนอกทีหนึ่งกระแทกหมัดซ้ายสวยแต่อาวุธตามนี่ยังตามไม่ได้อยู่ดูจังหวะดันแล้วยังตีจังหวะนี้ปักศอกซ้ายมา ออกได้สนุกเลยนะครับนี่โอ้จังหวะถีบของเพชรชาดี ดูจังหวะนี้โยกโยกหาจังหวะซ้ายขึ้นสวยโอ้จังหวะของวาซาบินี่ปักศอกขวามาสู้ดูจังหวะจับแล้ว ถือได้ว่าหัวใจแล้วก็อาวุธที่สอบผ่านด้วยกันนะครับ หมดยกที่สอง
ผ่านไป2ยกนะครับโอ้โหสนุกเร้าใจจริงๆครับ
ไอ้นวมเยอะที่สุดเลยนะครับเพชรดำสอนสุดามาดูยกนี้ยกที่สาม ยกสุดท้ายเอาละครับวาซาบิแก่นนรสิงห์มวยไทยหรือจะเป็นเพชรชาดีปอประทิตยิม ดูจังหวะซ้ายของวาซาบิดูเพชรชาดีจะ โต้ได้ไหมอู้ตัดซ้ายขึ้นเจอขวาโต้ วาซาบิยังโอ้ยยังคงสร้างจังหวะออกซ้ายออกขวาจังหวะนี้ยังคงเวิร์ด ต้นข่าวเหมือนกันนะครับเพชรชาดีโอ้จังหวะแข้งขวาของวาซาบิดันมาแล้วจะตีลูกนี้ สายตัดวืดเจอขวาโต้ พลาดไม่ได้นะครับถ้าวืดเนี่ยจะเจอโต้กลับมีโอกาสโดนเต็มๆเป็นทั้งไปขาไปและขากลับนะครับคุณนั้น
หลุดหลวมไม่ได้เลย
ครับ เอา ปากศอกมาจังหวะนี้ ดันมาแล้วนี่นะครับถือได้ว่าให้โอกาสให้ไอ้หนูตัวน้อยๆของเราเนี่ยมี แมตช์มีโปรแกรมขึ้นรายการบ่อยๆนี่ การพัฒนาของนักมวยก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับ
สร้างกระดูกเสริมประสบการณ์กันไป
ใช่ครับ เอาดูจังหวะนี้ วาซาบิยังคงเปิดเกมเดินเข้าไป ดูจังหวะแข้งขวากระแทกหมัดซ้ายมาอีกทีนะครับแต่จังหวะอาวุธตามนี่ออกน้อยไปหน่อยเหมือนกันสำหรับเพชร ชาดีปอประเพชรยิม โอ้โหต้องบอกว่าออกอาวุธกันโอ้ยดูบริเวณหางคิ้วนี่มีปูดขึ้นมาเหมือนกันนะครับวาซาบิ โอ้โหวันนี้นี่ออกอาวุธดูกันสนุกเลยนะครับท่านผู้ชม หัวจิตหัวใจก็ต้องบอกว่าสอบผ่านด้วยกันนะครับถือได้ว่าเป็นมวยใหม่ๆหมดยกสุดท้าย ขอบคุณนะครับทีมงานของปอประพิษยิมทีมงานของแก่นนรสิงห์มวยไทย วันนี้ปักหลักไลฟ์สดอยู่นะครับไปท่านใดไม่สามารถเข้ามาดูที่เวทีมวยไปเปิดเพจของแก่นนรสิงห์มวยไทยและชัยชนะก็ตกไปอยู่ที่วาซาบิแก่นนรสิงห์มวยไทยเอาชนะคะแนนเพชร